บนกระดานหมากรุกแห่งอำนาจที่เรียกว่าชายแดนไทยกัมพูชานั้น ทุกตารางนิ้วคือลมหายใจของชาติ คือแผนที่ที่ขีดด้วยเลือดและหยาดเหงื่อของบรรพบุรุษ เมื่อผู้นำเขมรอย่างฮุนเซน ได้ตัดสินใจเดินหมากเกมที่เสี่ยงที่สุดในชีวิต โดยการลากเอา4พื้นที่อธิปไตยของไทยไปขึ้นสู่เวทีโลก อย่างศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ICJ ซึ่งเขาไม่ได้แค่ต้องการแผ่นดิน แต่ต้องการสั่นคลอนศักดิ์ศรีของพญาคชสารอย่างราชอาณาจักรไทย เสียงปืนยังไม่ทันดัง แต่สงครามจิตวิทยาได้เปิดฉากขึ้นแล้ว เดิมพันครั้งนี้มันสูงกว่าที่คิด และฮุนเซนกำลังจะได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพง ว่าการปลุกยักษ์ที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมานั้น ผลลัพธ์มันน่าสะพรึงกลัวมากเพียงใดครับ เกมอำนาจพลิกตำราการทูต ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ มันได้เปิดฉากขึ้นด้วยความทะเยอทะยานของฮุนเซน ที่หวังจะสร้างคะแนนนิยมและชาตินิยม เพื่อให้ตัวเองนั้นกลับมาผงาดได้อีกครั้ง เขาเลือกที่จะจุดไฟสงครามการทูต โดยชี้เป้าหมาย 4 พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของไทยบริเวณอีสานใต้ นั่นก็คือปราสาทตาเมืองธมจังหวัดสุรินทร์ ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ ปราสาทตาเมืองโต๊ดจังหวัดสุรินทร์ และช่องบกสามเหลี่ยมมรกตจังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งหมากตัวแรกที่ฮุนเซนเดิน มันก็คือการยื่นเรื่องทั้งหมดต่อศาลโลกหรือ ICJ แต่เพียงฝ่ายเดียว ซึ่งเขาคิดว่านี่คือการรุกฆาตที่จะบีบให้ไทยต้องจำยอมลงมาเล่นในเกมที่ตัวเองเป็นคนเขียนกติกา แต่เขาคิดผิดอย่างมหันต์ครับ ก้าวแรกที่พลาดพลั้งเมื่อไทยไม่เล่นด้วย ซึ่งรัฐบาลไทยในขณะนั้นอ่านเกมขาด และก็โดนแรงกดดันจากประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยนั่นแหละครับ จึงทำให้เราไม่ส่งตัวแทนไปและไม่ร่วมสังฆกรรมด้วย ก็เพราะการก้าวเข้าไปในศาลโลก มันก็เท่ากับการยอมรับอำนาจศาลเหนือดินแดนอธิปไตยของเรานั่นเอง ซึ่งดินแดนของเราเราตัดสินใจเองได้ และเมื่อไทยไม่เล่นด้วย การยื่นฟ้องของฮุนเซนนั้น มันจึงกลายเป็นแค่ละครปาหีที่จัดฉากให้คนในชาติของตัวเองดู มันเป็นแค่การแสดงงิ้วหลอกเด็กทางการเมืองเท่านั้น การกระทำของเขาในเวทีโลก จึงได้กลายเป็นโมฆะทางพฤตินัยในทันที และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของหายนะที่คาดไม่ถึงครับ ซึ่งสิ่งที่จะตามมา มันไม่ใช่ชัยชนะที่ฮุนเซนวาดฝันเอาไว้ แต่มันคือโดมิโนแห่งความพ่ายแพ้ที่จะล้มคลืนลงมาทับแผนการของเขาจนแหลกละเอียดไม่มีชิ้นดีนั่นเอง หายนะที่หนึ่ง ภูมะเขือ น้ำตาเช็ดหัวเข่าที่พนมตรอบ วงเล็บหน่อยนะครับคำว่าพนมตรอบหรือพนมทรอบมันก็แปลว่าภูมะเขือในภาษาเขมรนั่นแหละครับ จุดพลิกผันแรกที่ทำให้ฮุนเซนต้องสะอึกจนจุก นั่นก็คือการสูญเสียภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษกลับคืนสู่อ้อมอกของประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ 100% ครับ และความเจ็บปวดของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนกันล่ะครับ มันก็อยู่ตรงที่ว่าภูมะเขือไม่ได้อยู่ใน4รายการที่ฮุนเซนจะเอาไปฟ้องศาลโลกด้วยซ้ำมันคือจุดที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องเสีย แต่กลับเป็นจุดที่เขาเจ็บหนักที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมา กัมพูชาได้รุกล้ำและยึดครองภูมะเขือเป็นฐานที่มั่นสำคัญ เขาทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลลงไปกับที่นี่อย่างมากมายเลยทีเดียว เช่นการมาสร้างกระเช้าไฟฟ้าเพื่อขนส่งกำลังบำรุงและอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นสู่ยอดเขา การที่มาสร้างบันไดคอนกรีตมากกว่า 200 ขั้น เพื่อสร้างความสะดวกในการเคลื่อนพล และการติดตั้งระบบการสื่อสารที่ทันสมัย และอาวุธหนักจำนวนนับไม่ถ้วน ซึ่งภูมะเขือนั้นนะครับ มันเปรียบเสมือนดังบ้านหลังที่2ที่พวกเขาลงทุนลงแรงไปมหาศาล แต่เมื่อการปะทะที่เกิดขึ้น ทหารไทยผู้กล้าหาญของเราก็ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่เหนือกว่า เราสามารถผลักดันและยึดคืนพื้นที่ทั้งหมดกลับคืนมาได้อย่างสำเร็จ และสิ่งที่น่าสะใจที่สุดก็คือ ทรัพย์สินทุกอย่างที่กัมพูชาลงทุนไป ไม่ว่าจะเป็นกระเช้า บันได อุปกรณ์สื่อสาร หรืออาวุธยุทโธปกรณ์นั้น ไทยยึดได้เรียบทั้งหมดครับ สำหรับกัมพูชาแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การเสียดินแดนที่เคยรุกล้ำ แต่มันคือการเสียของรักและเสียหน้าอย่างรุนแรงที่สุด ซึ่งมันเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า อธิปไตยของไทยได้กลับคืนมาอย่างสมบูรณ์แบบ ฮุนเซนที่หวังจะได้คะแนนนิยม กลับต้องมาเสียคะแนนจากความพ่ายแพ้ในจุดที่ตัวเองไม่ได้เตรียมใจไว้เลยแม้แต่น้อยครับ หายนะที่2 ปราสาทตาเมือนธม ปิดตำนานอ้างสิทธิ์ด้วยรั้วลวดหนามแห่งอธิปไตย ถ้าภูมะเขือคือการโดนสวนหมัดแรกจนหน้าสั่น ปราสาทตาเมือนธมก็คือหมัดน็อกเอาท์ที่ส่งให้ฮุนเซนลงไปนอนกองกับพื้นนั่นเอง ซึ่งปราสาทตาเมือนธมนั้นนะครับ มันคือหัวใจของเกม มันคือพื้นที่เป้าหมายอันดับหนึ่งที่กัมพูชาต้องการมากที่สุด นั่นก็เพราะว่าในอดีต ที่นี่คือพื้นที่เปราะบางตามสนธิสัญญา MOU ที่มีทหารทั้งสองฝ่ายตรึงกำลังอยู่ร่วมกัน แต่ฝ่ายกัมพูชานั้นกลับไม่ยอมให้เกียรติข้อตกลง พวกเขาพยายามป่วนแล้วป่วนอีก ทำทุกวิถีทางเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ ซึ่งนั่นก็คือการส่งคนขึ้นมาร้องรำทำเพลงบนปราสาทนับครั้งไม่ถ้วน จัดทัวร์รถบัสขนคนขึ้นมาสร้างสถานการณ์ต่างๆ และก็ได้ส่งทหารเข้ามาปะปนยั่วยุอยู่เสมอครับ ซึ่งการกระทำเหล่านี้มันได้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่หลังจากการปะทะกันครั้งใหญ่ มันก็ทำให้เกมนั้นได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อสถานการณ์สุกงอม ฝ่ายไทยได้ทำการปิดเกมอย่างเด็ดขาดและถาวร เราได้ทำการล้อมรั้วลวดหนามรอบตัวปราสาทตาเมือนธมทั้งหมด ซึ่งนี่มันไม่ใช่แค่รั้วธรรมดานะครับ แต่มันคือรั้วลวดหนามแห่งอธิปไตยที่ขีดเส้นแบ่งอย่างชัดเจน ว่านี่คือแผ่นดินไทย และนับจากวินาทีนั้นเป็นต้นมา กัมพูชาก็ไม่อาจย่างกรายเข้ามาในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมได้อีกเลย แม้แต่ก้าวเดียวครับ ซึ่งการสูญเสียปราสาทตาเมือนธมที่ตัวเองหมายปองที่สุดไปแบบ 100% มันถือเป็นการตบหน้าฉาดใหญ่ใส่รัฐบาลของฮุนเซน มันทำให้กองทัพของเขาดูอ่อนแอ และทำให้คะแนนนิยมที่เขาหวังจะได้กลับดิ่งลงเหวจนสุดตา และสุภาษิตที่ว่าเริ่มก่อนแต่สูญเสีย มันคือบทสรุปที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับกัมพูชาในสมรภูมินี้ครับ หายนะที่ 3 บ้านหนองจาน หอกข้างแคร่ที่ลามจากอีสานสู่ภาคตะวันออก ซึ่งความซวยของฮุนเซนนั้นมันก็ยังไม่จบสิ้นแต่เพียงเท่านั้นนะครับ ก็เพราะว่าไฟสงครามที่เขาจุดขึ้นในอีสานใต้ กลับลุกลามบานปลายมาถึงบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วในเขตภาคตะวันออก ซึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาคาดไม่ถึงอย่างสิ้นเชิง ซึ่งที่นี่มันไม่ใช่แค่การอ้างสิทธิ์แบบลอยๆ แต่มันคือการที่ชาวกัมพูชาได้รุกล้ำเข้ามาสร้างบ้านเรือนในเขตอธิปไตยของไทยมานานหลายปี และเมื่อเรื่องแดงขึ้นมา ฝ่ายไทยก็ไม่ได้ใช้แค่วาทศิลป์ แต่เราใช้หลักฐานเข้าสู้ครับ ซึ่งภาพถ่ายทางดาวเทียมความละเอียดสูงได้ถูกนำมาเปิดเผย มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงการรุกล้ำที่เกิดขึ้นจริง และเมื่อหลักฐานมัดตัวแน่นหนาขนาดนี้ ฮุนเซนถึงกับเงียบกริบเหมือนเป่าสาก ทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ได้แต่ปล่อยให้ทางการไทยผลักดันผู้บุกรุกออกจากผืนแผ่นดินไทยไป และเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ฝ่ายค้านของกัมพูชาเองอย่างสมรังสีก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปได้ง่ายๆ ซึ่งเขาได้ออกมาโจมตีซ้ำเติมฮุนเซนอย่างหนักหน่วง และก็ทำให้คะแนนนิยมของเขาที่ตกต่ำอยู่แล้ว ยิ่งดำดิ่งลงไปอีกนั่นเองแหละครับ จากราชสีห์คำรามสู่สุนัขขี้ฟ้อง ซึ่งภาพลักษณ์ของฮุนเซนก่อนและหลังเหตุการณ์ปะทะกันครั้งใหญ่ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2568 ที่ผ่านมา มันได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยทีเดียวครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาคือราชสีห์ปากแจ๋วที่ออกมาคำรามผ่านสื่อทุกวัน อวดภูมิอวดเก่งทำตัวเป็นผู้ยิ่งใหญ่ดั่งมหาอำนาจโลกก็ไม่ปาน แต่พอเจอของจริงจากประเทศไทยเข้าไปเท่านั้น ราชสีห์ผู้ห้าวหาญก็ได้กลายร่างเป็นหมาขี้เรื้อนที่ขี้ฟ้อง ที่เดินสายวิ่งแจ้นไปฟ้องชาวบ้านทั่วโลก พยายามสร้าง fake news เรื่องทุ่นระเบิดและเรื่องอื่นๆอีกมากมาย แต่ก็ไม่มีใครให้ค่าให้ราคาเลย ปราสาทตาเมือนโต๊ดที่เคยอยากได้ก็ไม่สามารถแตะต้องได้แม้แต่ปลายเล็บ ช่องบกที่เคยเป็นตำนานก็ทำอะไรไทยไม่ได้ และที่ช่องอานม้าก็ต้องสูญเสียพื้นที่ตลาดคืนให้ไทยไปอีก และสิ่งที่ฮุนเซนพอจะเอาไว้อวดชาวโลกได้ในตอนนี้ ก็มีเพียงปราสาทตาควายที่ยังคงตรึงกำลังกันอยู่ แต่ในสถานการณ์นั้นมันก็เปรียบเสมือนการเล่นหมากรุก ที่กัมพูชาเหลือขุนกับเบี้ยอยู่ไม่กี่ตัว และถ้าหากขยับพลาดแม้แต่ตาเดียว ก็พร้อมที่จะโดนไทยรุกฆาตได้ในทันทีนั่นเองล่ะครับ ซึ่งบทเรียนในครั้งนี้สอนให้เรารู้ว่า การทูตที่แข็งกร้าวและกองทัพที่พร้อมรบ มันคือสองสิ่งที่ต้องเดินคู่กันไปในสนามแห่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และสอนให้ฮุนเซนรู้ว่า อย่าได้คิดมาลองดีกับอธิปไตยของชาติไทยอีก แด่หัวใจไทยทุกดวง ซึ่งสมรภูมิในครั้งนี้นะครับ จบลงด้วยชัยชนะของประเทศไทย ชัยชนะที่ไม่ได้มาจากความบังเอิญ แต่ได้มาจากความกล้าหาญของเหล่าทหารหาญ ความเฉียบคมของนักการทูต และที่สำคัญที่สุดก็คือ ความเป็นปึกแผ่นของคนไทยในชาติครับ แผ่นดินทุกตารางนิ้วที่บรรพบุรุษเอาเลือดเนื้อและชีวิตแลกมา มันไม่ใช่ของเล่นทางการเมืองของใคร และไม่ใช่รางวัลปลอบใจสำหรับคะแนนนิยมของผู้นำประเทศไหน นี่คือมรดกอันศักดิ์สิทธิ์ที่เราคนไทยทุกคนมีหน้าที่ต้องปกป้องรักษาเอาไว้ด้วยชีวิต ขอให้เรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าเมื่อใดที่คนไทยรู้รักสามัคคี เมื่อนั้นก็ไม่มีอำนาจใดในโลกจะมาหยามเกียรติและรุกล้ำอธิปไตยของเราได้ เพราะแผ่นดินนี้มันไม่ใช่แผนที่ แต่มันคือชีวิต มันคือลมหายใจของความเป็นไทยที่เราทุกคนจะต้องปกป้องด้วยชีวิตครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสนับสนุน Lao Hai Fang ก็สามารถทำได้โดยผ่านปุ่ม Super Chat หรือสมัครเป็นสมาชิกก็ได้เช่นกันครับ ก็เพื่อว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หรือถ้าไม่สะดวกทั้งสองวิธีนั้น ก็สามารถสนับสนุน Lao Hai Fang ผ่านหน้าบัญชีธนาคารที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอในตอนนี้ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมในนาม Lao Hai Fang ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ